มันคือหัวนำหมู่นี่เปิดจังดูพี่น้อง ฮาดหำอีหยังโผล่ลงมาเพียตั้งหลายหำกะย้อนมันจังหัว ป๊าดเคยเห็นบ่นี่พี่น้องเพีย มีแต่หำเพีย เพราะว่ามันคือหัว เพียหำหนึ่งอีก เอ๊ะเพีย ป๊าดเบิ่งดู บิดลงมาเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดมันคือจั่ง มาทางลงหญ้าคนลงคักแน่แท้ โอ้กะย้อน มันคือหัวย่อยโยดโยดว่าซั่นบ่ได้เหลียวเบิ่งว่ามันอิหยัง โอ้ยเบิ่งดูล่ะพี่น้องเบิ่งเอาดู หำอิหยังมาใหญ่แท้บาดนี่ โอ้ เอามีดมา ดึงบ่ขาดเพียนำหมู่นี่มีแต่หำ โอ้ พู้นน่ะ <laughs> เฮ้ยเบิ่งดูพู้นน่ะ มีแต่หำบ่โลด